เดี๋ยวผมจะลองให้ระบบนี้มาช่วยเป็นผู้ช่วยขับขี่ให้ผมดีกว่าครับ
จะปล่อยมือแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ซัดเลยนะฮะ
เดี๋ยว ลองดูเลยนะครับ
ปล่อยเลยฮะ โอ้โห โอ้โห ปล่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวสิเออ เออเลี้ยวเว้ยเลี้ยวเว้ยเลี้ยวเว้ยโอ้โห โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะฮะวันนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับมาที่ออฟฟิศ Vony Pilot นะฮะถ้าใครเห็นใน Facebook ตอนนี้เขาก็โปรโมทในเรื่องของระบบ autopilot นะสามารถติดรถที่เป็นรถน้ำมันก็ใช้ได้นะครับก็คือเป็นตัวช่วยคนขับนี่เองผมเห็นแล้วก็รู้สึกน่าสนใจมากๆเลยก็เลยคิดว่าอยากจะมาดูจริงๆว่ามันเป็นยังไงทำงานแบบไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่เบลสวัสดีคร
สวัสดีครับคุณดินคัรับสวัสดีครับโอ้โห
บ สวัสดีครับ
นี่ได้คุยกันมานี่อยากจะมาขอลองนี่รู้สึกดีใจมากๆเลยครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยฮะว่าวันนี้ไอ้เจ้าตัว Autopilot ของ Vony มีอะไรบ้าง
ได้ครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
อันนี้พวกกล้องเราก็ขายเหรอครับ
จริงๆ แล้วบริษัทเราอะครับ เราทำพวกกล้องติดรถยนต์เกือบเกือบสิบยี่ห้อได้เลยนะครับ
อ๋อ
เราส่งให้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
โครงการรถตำรวจรถพยาบาลที่เราเห็นต่างๆเนี่ย
อืมไอ้กล้องอัดหน้ารถเนี่ยนะ
ใช่ใช้ของเราเยอะมากนะครับรวมไปถึงพวกร้าน้ประดับยนต์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำในรูปแบบนั้นมากกว่า
โอ อ๋อก็คือส่งขายตามร้านประดับยนต์
ใช่ใช่ครับ
อ่า
เราก็จะนำเข้าแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกเกือบเกือบสิบแบรนด์ได้เลย ก็คือมีกล้องหลากหลาย้แบบครับใช่ครับ
โอ วันนี้จริงๆผมมาเนี่ยผมสนใจระบบกล้อง autopilot พอดีเห็นใน Facebook ad นะก็ยิงแบบเฮ้ยโปรโมทผมก็รู้สึกเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยขับรถแล้วปล่อยมือได้เหมือน
ครับ
Tesla Level สองเลย
ครับ
อันนี้ก็เลยรู้สึกสนใจเอ๊ะจริงๆไอเนี้ยหลักการมันเหมือนกล้องพวกนี้ไหมฮะ
ผมอธิบายพี่เวลแบบนี้ดีกว่าจริงๆที่เราขายเราไม่ได้ขายตัวระบบนะครับ
ครับ อ่ะ
แต่เราขายอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานระบบได้ คือเราขายตัวกล้องนี่แหละที่มันใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วทำให้รถสามารถขับคล้ายๆกับกึ่งอัตโนมัติได้นั่นเอง
อืม ครับ โอ้ก็คือมันมีระบบเดิมของรถอย่างพวก
ครับ
Cruise Control Adaptive อะไรอย่างนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปควบคุมอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพให้รถเดิมๆเนี่ยฉลาดยิ่งขึ้น
โอ
นะครั้บ
อยากเห็น Product มี Product ให้ดูไหมฮะ
อันนี้เราก็มีหลากหลายยี่ห้อครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูตัว Vony Pilot เลยนะครับ
โอ้โหนี่ตัวพระเอกเลยนะผมมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ
อ่า
โอ
เนี่ยครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอเปิดนิดหนึ่งนะครับ
้ ครับครับครับอยากดูว่าจริงๆหน้าตามันแค่ไหน
ตัวกล้อง
อ่ะแค่นี้
แค่นี้เลยครับ
แค่นี้เองก็คือเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนมือถือบวกกล้องเข้าไป
คล้ายๆคล้ายๆแบบนั้นใช้ชิปเซตประมวลผลอะไรต่างๆ
อ่า
คล้ายๆกัน ก็หลักการทำงานจะเป็น image processing เหมือนกับตัว Tesla เลยครับ ซึ่งพอมัน process ด้วย image processing ปุ๊บ เอาภาพมาจับเส้นถนน
อืม
มันก็จะไปทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control พวงมาลัยไฟฟ้าที่มีในเดิมๆของรถยนต์นะครับ
ครับ
แล้วก็พวก Lane Keeping Assist ทำงานคู่กันปุ๊บมันก็เลยทำให้สามารถประคองพวงมาลัยขับ
อืม ครับ
cruising ไปตามทางได้ครับ
ดูครับดูครับ Product มีแค่นี้เองนะครับโอ้โหน่าสนใจมากเพื่อให้เห็นภาพผมว่าอยากให้คุณดินเห็นบอกว่าวันนี้มีติดตั้งด้วย
ช่วงนี้เรามีติดตั้งทุกวันเลยครับ
โอ้โหขายดีมากนะฮะผมขอไปดูหน่อยว่ามันทำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ ครับ ได้ครับ
ไปงั้นพาไปดูหน่อยนะครับ
โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ
นี่ครับพี่เบล คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota C H R ครับ
อ๋อ
ซึ่งช่างกำลังติดตั้งอยู่ครับ
โอ้รุ่นนี้ก็ติดได้
ติดได้ครับ ติดได้หลักๆเนี่ยดูรถรุ่นที่ติดได้ก็คือตัวที่เป็น
อ๋อ
Toyota ที่มีระบบ Toyota Safety Sense
อ่า
และต้องมีพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย อย่าง Fortuner เนี่ยครับเป็น
โอ้เพราะ
Safety Sense
ครับ
แต่ไม่มีพวงมาลัยไฟฟ้าก็ใช้งานไม่ได้ครับ
ฉะนั้น
น่าเสียดายมาก Fortuner เนี่ยครับ
โอ้เพราะว่าตัวมันเหมือนตัวท็อปนะรถตัวท็อปจ่ายล้านกว่า
ใช่เหมือน
โอ้โห
Toyota เขากักนิดนึงอะครับ ยังไม่ให้พวงมาลัยไฟฟ้ามา
โอ้
แต่ถ้าเป็นฝั่งของ
โห
Honda เนี่ยก็ดูตัวที่เป็น Honda ที่มี Honda Sensing ครับ ก็จะสามารถใช้งานได้
ขอเข้าไป ขอเข้าไปดูข้างในนะครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อ่าแล้วนี่มันติดตั้งอะไรยังไงครับ
ตัวนี้ครับมันก็จะแกะตรงนี้เลย มันจะเป็นของที่แกะได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของเรดาร์รถยนต์ครับ
อ๋อ ไอตัวที่แบบว่าวัดระยะ Adaptive Cruise Control เวลารถตัดหน้าอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ มันจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้แหละครับซึ่งระบบตัวนี้ครับจะเข้ามา
อ๋อ ครับ
ทำงานคั่นระหว่างเรดาร์กับตัวรถครับ
อ่า
ก็คือทำงานสอดประสานกันนั่นเอง
อืม ครับ
จะเป็นสายแบบ plug and play เลยครับ
Plug and Play ก็คือมาถึงปุ๊บเสียบมาเลยไม่ต้องแทบโมอะไรรถ
ถูกต้องครับ ฉะนั้นลูกค้าก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องประกันภัยรถยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับ
อ๋อเพราะมันไม่ได้มีการโมรถแค่นี้นี่นะติดเสร็จแล้ว
แค่นี้เลยครับ
พระเจ้า
ใช่ แต่เราเห็นง่ายๆแบบนี้จริงๆมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนครับ เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยจะต้องมีการเอาไป calibrate หรือว่าเอาไปปรับจูนให้มันเข้ากับตัว
รถแต่ละรุ่น
รถแต่ละรุ่นต่างๆอีกนะครับ
อืมเดี๋ยวผมว่าเราไปลองเจ้าตัว ซี เอช อาร์ กันดีกว่านะครับว่ามันจะทำงานได้แค่ไหนเดี๋ยวเราจะออกตัวกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวให้น้องดินเขาลองและอธิบายก่อนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาลองเล่นเองจะได้มา feedback ได้ถูกนะครับ
ก็เวลาอุปกรณ์พวกนี้ครับมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
ครับ
ฉะนั้นสำคัญเลยผู้ขับขี่เนี่ยอันดับแรกผมจะต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นแค่ระบบช่วยขับเท่านั้นไม่ใช่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ
อ่า
ดังนั้นผู้ขับขี่ยังคงต้องเป็นผู้ขับอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ครับ
เป็นผู้ควบคุมนะครับแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรต่างๆเนี่ยผู้ขับขี่ยังเป็นผู้ตัดสินใจอยู่เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
เพราะว่าไอตอนที่คุยกันของฝั่ง Tesla เนี่ยอย่างเรื่อง Autopilot เนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ขับขี่ยังต้องรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่ระบบเพราะว่าเขามีการเตือนอยู่แล้วเนาะอย่าง Tesla บอกว่าอ้าวก็ฉันเตือนแล้วให้คุณจับพวงมาลัยคุณไม่ยอมจับฉะนั้นคุณขับชนเนี่ยคุณจะมาฟ้องร้องว่าเฮ้ย
ครับ
Autopilot ขับชนไม่ได้เพราะฉันบอกให้คุณประคองตลอด
ใช่ ใช่ครับ อย่างตัวนี้ผมอธิบายมันเหมือนกับระบบ Adaptive Cruise Control เดิมๆในรถในเวอร์ชันที่ฉลาดขึ้น
ก็คือแบบว่าสำหรับใครไม่รู้ว่า Adaptive Cruise Control คืออะไรก็คือว่ามันเป็นตัวเซ็นเซอร์เวลาเราขับ Cruise Control ก็คือเราจะตั้งให้รถมันขับความเร็วคงที่ไปบางทีมันมีรถตัดหน้ามา
ครับ
ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไป detect รถข้างหน้าแล้วก็ชะลอรถตามความเร็วรถข้างหน้าแล้วก็รักษาระยะห่างเอาไว้แล้วพอรถคันนี้ออกไปปุ๊บมันก็จะกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เราตั้งถูกไหม
ใช่ใช่ครับเหมือนกับเขาเรียกว่าระบบควบคุมความเร็วแปรผันใช่อันนี้ก็เป็นระบบเดิมๆที่มีในรถแล้ว
อ่า ครับ ครับ
ทีนี้ตัวนี้เข้ามาเสริมยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับเนื่องจากตัว ซี เอช อาร์ ตัวนี้ครับมันจะเป็นรถที่ Adaptive Cruise Control เดิมๆของรถเนี่ย
อืม
ทำได้ตั้งแต่ความเร็ว สี่สิบห้า ขึ้นไป
อ๋
หมายความว่ายังไง
อ๋อ
หมายความว่าถ้าความเร็วต่ำกว่า สี่สิบห้า เนี้ย Adaptive Cruise Control ไม่ทำงาน
อืมอืม
ระบบนี้ก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน เพราะระบบนี้ทำงานควบคู่กับ
อ๋อ
Adaptive Cruise Control
ก็คือต้องเปิดไอตัว Cruise Control ก่อน มันถึงจะทำงาน
ถูกต้อง ก็คือเปิดที่พวงมาลัยปุ๊บ มันทำงานพร้อมกันเลย ไม่ต้องมีปุ่มอะไรเพิ่มเติมให้วุ่นวายนั่นหมายความว่าถ้าความเร็วต่ำกว่า
อ๋อ
สี่สิบห้า เนี่ย เราต้องขับเอง แต่ก็จะมีรถบางรุ่นที่สามารถใช้แบบ
อืม
stop and go ได้ นั่นหมายความว่าใช้ความเร็วต่ำๆได้เลย รถติดมันก็ทำงานต่อเนื่องได้เลย
หมายหมายถึงว่ารถติดแล้วเวลาออกตัวจากไฟแดง
ครับ
อ่า อันนั้นน่ะก็คือสามารถทำได้เป็นบางรุ่นแสดงว่าอันนี้ยังทำไม่ได้
ก็ทำงานต่อเนื่องได้เช่น แล้วแต่รุ่นใช่อย่างรุ่นนี้ทำไม่ได้ครับ
แล้วแต่รุ่น อ่าแสดงว่าเวลาติดไปเนี่ย ไอเรื่องของฟังก์ชันที่มันจะใช้ได้มากน้อยนี่ขึ้นอยู่ที่รุ่นรถ
ใช่ ขึ้นอยู่ที่รุ่นรถ
อ่า
ซึ่งรถที่จะใช้แบบพวก stop and go ได้ผมก็ยกตัวอย่างขึ้นมา เช่นตัว altis โฉมปัจจุบันนะครับ
อ่าครับ
หรือว่าจะเป็น c-hr ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ ถ้าเขาไม่กักสเปคนะ ก็จะทำได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวสปอนเซอร์ Toyota ไม่เข้า
<laughs> แล้วก็ Camry ตัวใหม่
อ่า
Camry เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาเต็มๆอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่มีอยู่เดิมๆก็อย่าง Alphard ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ขึ้นมาได้หมด
อื ม
Harrier ตัวปัจจุบันก็ได้นะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นฝั่ง Honda ก็จะเป็นพวก Civic
อืม
สามารถทำงาน Stop and Go ได้ Accord ทำได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ารายละเอียดจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูตาราง
อ่า เป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากจะรู้ว่าเฮ้ยรุ่นไหนติดได้เท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่จะสรุปว่าเจ้าตัว
ครับ
c-hr เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ถ้าติดตัวนี้เข้าไปมันจะเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้าง พี่อยากรู้
ถ้าเป็น c-hr นะครับ
ครับ
หลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือช่วย Auto Steer ครับ ก็คือทำให้พวงมาลัยเนี่ยอยู่กลางเลนตลอดเวลา
อ่า
คือปกติระบบเดิมๆที่เป็นพวก Lane Keeping Assist อะครับ
อ่าก็คือ detect เส้นเส้นของเลนให้รถมันอยู่ในเลน
อ่า มันจะขับเหมือนงู ผมยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมขอดูรถนิดนึงนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นเราขับขับมาอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเผลอปล่อยมือแล้วเราเปิดเลน Lane Keeping Assist เนี่ย รถมันจะขับแบบนี้ครับ พอมันมาเจอเส้นปุ๊บดึงกลับ
อ่า
เจอเส้นปุ๊บดึงกลับ
อ่า อ่าอ่า
มันจะขับเหมือนคนเมาอะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ได้ steer ให้รถอยู่กลางเลนตลอด
อ่า
แต่ตัวเนี้ยเมื่อเราปล่อยมือหรือเราเปิดระบบเนี่ย
ครับ
มันจะ steer ให้รถอยู่กลางเลน
รถ
มันจะประคองพวงมาลัย
คือมันจะคำนวณให้
พวงมาลัยมันจะหมุนเองอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพื่อให้มันอยู่กลางเลนตลอดเวลา
อ๋อ
ตะกี้อย่างแรกที่ทำได้ใน c-hr
อืม
อย่างที่สองครับ ตัวเนี้ยถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ
อืม
มันเปลี่ยนเลนให้เอง เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ระบบเนี้ยมาช่วยเป็นผู้ช่วยขับขี่ให้ผมดีกว่าครับ
ครับ จะปล่อยมือแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ซัดเลยนะฮะ
เดี๋ยว ลองดูเลยนะครับ
ปล่อยเลยฮะปึ๊บ อ่า โอ้โห โอ้โห ปล่อยแล้วนะฮะ เอาแล้วพอปล่อยแล้วหน้าจอมีอะไรบ้างเนี่ย
อ่า อย่างแรกครับ ถ้าพี่เวลสังเกตจะมีตัวกรอบสีเขียวๆเนี่ยครับ
ตรงนี้นะฮะอ่าอ่าอ่า
ครับกรอบสีเขียวๆเนี่ยคือกำลังบอกว่าระบบกำลังทำงานอยู่
อ่า
นะครับ ถ้ากรอบตัวนี้หายไปแปลว่าระบบไม่ได้ทำงานแล้ว
คือตอนนี้เราปล่อยมือนี่นี่ดูปล่อยมือแล้ว
ครับ อันนี้ผมก็ปล่อยมืออยู่นะครับ
อ่ะแล้วนี้ก็คือเส้นถนนใช่ไหมสีขาวๆเนี่ย
ใช่ครับ สีขาวๆเนี่ยก็จะเป็นเส้นถนนครับ ซึ่งจะบอกว่าลายการขับขี่เราเป็นอย่างไร เส้นสีขาวๆเล็กๆที่อยู่ซ้ายกับขวาครับ จะบอกว่าเป็นขอบถนนตรงไหนเป็นเส้นถนนตรงไหน
ครับ อ่า
ส่วนเส้นหนาๆที่อยู่ตรงกลางเส้นสีขาวครับ จะเป็นเส้นหนาๆที่บอกว่า
อ่า
เราขับอยู่ในลายการขับขี่ไหนอ่า
อืม อันนี้คือลายการขับขี่นะว่าเราอยู่ในลายนี้
ถูกต้อง อันนี้มันก็คือลายการขับขี่
เฮ้ย นี่ปล่อยนี่เข้าโค้งเลยนะเนี่ย
ครับ
ความเร็วอันนี้ความเร็ว ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็วห้าสิบแปด แต่ว่าความเร็วที่รถจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ตอนนี้
อ๋อ
อ่า
อันนี้
อ่าอันเนี้ยเวลามันขึ้นสีส้มแบบนี้ครับ แปลว่าพวงมาลัยมันแรงไม่พอ
อ่า เราต้องช่วย
ให้เราใช้มือช่วยนิดนึง
ครับ
เพราะมันบอกว่าแรงมันไม่พอนะ โค้งมันใหญ่เกินไปมอเตอร์ที่มีเดิมๆในรถอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันกำลังไม่พอ
เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราเข้ารถด้วยความเร็วสูงๆเนี่ย มันต้องใช้แรงเยอะ
มันต้องหมุนเร็ว
อ่า ต้องหมุนเร็ว แล้วต้องใช้แรงเยอะ
แล้วมอเตอร์พอมอเตอร์แรงน้อยปุ๊บมันหมุนให้ไม่ทัน
อ่านี่คือเหตุผลนะ
มันก็จะเตือนให้เราช่วย
ถึงบอกว่า Autopilot จริงๆ ช่วยถ้าทางตรงจะดีที่สุด แต่พอทางโค้งเนี่ย มันก็มีผลกับไอ้พวกมอเตอร์พวกนี้
ใช่ แต่ถ้าถนนคดเคี้ยวทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ
อ่า แล้วอย่างนี้ปล่อยมือนี่ปล่อยได้นานขนาดไหนกี่วิฮะ
จริงๆ ค่า default อะครับ เราจะตั้งไว้แค่ประมาณ สิบห้า วินาที
ครับ
แต่ตัวนี้ระบบมันสามารถตั้งค่าให้กลายเป็น หกร้อย วินาทีได้ technically อ่ะมันคือประมาณ สิบ นาทีอะครับ ปล่อยมือ
อ่าอ่าโอ้โห
ซึ่งซึ่งในตามหลักการแล้วอะเอาตามหลักการการขับขี่เนี่ย
เออ
แม้ระบบจะ steer พวงมาลัยให้ แต่ผู้ขับขี่ต้องนั่งจับอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า ต้องแบบประคอยประคองประคองคอยเติม
ถูกต้องนั่นนั่นคือหลักการที่ถูกต้อง แต่ว่าหลายืท่านก็จะนั่งปล่อยมือ
อ ม
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องการขับขี่ส่วนตัวของของลูกค้า
อ่าอ่า เออ
ซึ่งหากลูกค้าต้องการให้มันตั้งให้มันไม่เตือนทุก สิบห้า วินาทีเนี่ย ลูกค้าสามารถแจ้งได้
อย่างนี้ต้องมีเซ็นเซ็นเอกสารอะไรไหมว่าเฮ้ย
เปิด ฟังก์ชันนั้น มีครับมีเราก็จะมีข้อตกลงเงื่อนไขการใช้งาน
ว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าคุณเลือกเองนะว่าไอ้ option นี้คุณเลือกเองเราทำให้แต่ว่าเราจะไม่รับผิดชอบที่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่ใช่แต่ไม่แต่ไม่ได้แปลว่าระบบไม่ปลอดภัยนะครับ
โอ้โหไม่
แต่ว่าถ้าลูกค้าปฏิบัติตามขั้นตอนเนี่ย
อ่า ครับ
แน่นอนว่า
อ่า
ระบบต้องปลอดภัย อย่างตะเกีย
มันก็เตือน
อันเนี้ยเราตั้งไว้แค่ สิบห้า วินาทีแป๊บเดียวก็จะเตือนเราก็แตะนิดนึงอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้เป็น
อ่ามันก็จะขึ้นอ่า
หกร้อย วินาทีอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหก็
มันก็จะปล่อย steering ยาวไปเลย
ยาว
เหมือนเวลาอย่างผมล่าสุดผมไปไปใต้ผมไปหาดใหญ่
อ่า
สิบ ชั่วโมงผมปล่อย steering ยาวไปเลย
พระเจ้า
ผมก็นั่งแบบนี้ <laughs> นะครับ
แม่แต่มันก็ต้องคอยประคองประคองต้องระวังไอ้ตอน
ใช
ช่วงย่งช่วงแยกบ้าง เพราะอยู่ๆบ้านเราคือขับต่างจังหวัดอยากจะออกก็ออกมาแถออกมาเลยนะ โอ้โห ฝนตกพอดี ถามหน่อยแล้วฝนตกงี้ใช้แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับ คือถ้าเป็นฝนตกแบบที่เรายังมองเห็นอยู่อะครับ
อ่า อ่าอ่า
คือมันเป็น image processing ถ้าตาเรามองเห็นกล้องมันก็เห็นเหมือนกัน
อ่า
ถ้าตาเรามองไม่ชัดเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราขับเองดีกว่า
ชะลอชะลอดีกว่า
ถ้ามันเป็นฝนตกแบบพายุอะไรแบบเนี้ยอ่าเราขับเองสบายใจกว่าครับ
อืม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  ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบกลางคืนที่ถนนมืดสนิทเลยไม่มีไฟถนนเลย
อ่า
เราเปิดไฟหน้ารถอย่างเดียวเราขับเนี่ย
ครับ
ระบบยังทำงานได้นะ
ตอนนี้เราขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองตัวปล่อยมือ autopilot นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องทำยังไงนะ กด กดตรงไหนนะครับ
กดทีนึงแล้วตบลงครับ
กดทีนึง กดด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เหมือนเปิด cruise control แล้วตบลง
ถูกต้อง เปิดแล้วครับ
อ่ะปล่อยแล้ว แล้วถ้าพี่จะเพิ่มความเร็วอ่ะ
ก็ตบขึ้นครับ ตบขึ้น
อ๋อ ดันขึ้นเหมือนบวกลบบวกลบ
ดันค้างใช่
อ่ะอ่า
หรือว่าดันค้างก็ได้ครับ
ด้านค้าง
รันค้างก็จะขึ้นทีละห้าอยู่ตรงหน้าจอครับ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่ารถแต่ละคันมันมีวิธีการปรับยังไง
อันนี้มันชะลอเออเนี่ยมันชะลอตามรถคันหน้าตัดไปดี อ่า อ่า แต่เราก็ต้องคอยแตะแตะมัน
ครับ
อ่า อ่าเนี่ยความเร็วรถแล้วนะฮะ แล้วทีนี้จะลองเปลี่ยนเลน
ถ้าเป็นบางรุ่นมันจะเช็ค blind spot ด้วย
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยพี่เวลจะต้องดูทางก่อน
อ๋อ ต้องดูทางก่อน
ถ้าพี่เวลมองว่าด้านขวาโล่งไปได้
ครับ
มันจะมีเวลา
ครับ
delay สามวิครับในการเปิดเปลี่ยนเลน
นี่เมื่อกี้รถข้างหน้าไอ้เบนซ์ออกไปปุ๊บนี่แม่งพุ่งเลยเนี่ยฟูน
อ่าใช่ฉะนั้นพี่เวลกดเปิดไฟขวาได้เลยครับ ถ้าพี่เวลมองว่ามันโล่ง
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังจะโล่งนะฮะ อ่า ไปสิเลี้ยวสิเออ เออเลี้ยวเว้ยเลี้ยวเว้ยเลี้ยวเว้ยโอ้โห พอ อย่าเลี้ยวเยอะเสียว แล้วพี่ก็ดันความเร็วขึ้นอ่าอันนี้อ่าเขาบอกว่าให้จับไว้ด้วยอ่าจับแล้วจับแล้ว โอเคโอเคอันนี้มันเป็นทางโค้งนิดนึง อ่า ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะนี่คนใหม่ๆนี่คือความรู้สึกคือสามวันแรกจะเป็นอย่างพี่ใช่ไหมจะแอบหลอนๆหน่อย
ใช่ อย่างที่ผมบอกสามวันแรกประหม่าแน่นอนครับ เพราะเราไม่แน่ใจกับระบบแต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆจะเริ่มประมาทแล้วพอรู้ว่าระบบมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อว่านี่ความ อ๋อ
เราก็จะเริ่มสบายใจพอเริ่มสบายใจมากปุ๊บ
อืม
เราจะประมาทเกินไปเพราะประมาทอาจจะอันตรายได้
อันนี้รถปัดมาเข้ามา อ่าอ่าอ่าเราจะ
มันก็ชะลอเองนะครับ
อ่ามันก็จะชะลอเองทีนี้พี่จะแซงคือถ้าแซงปุ๊บเนี่ยไอ้ระบบเนี่ยมันจะหลุดเลยไหม
ไม่หลุดครับ พี่เวลสามารถเปิดไฟไม่ต้องรอมันเปลี่ยนเลน พี่เวลเปิดไฟปิดไฟเองเหมือนพี่เวลเข้ามาขับ
คือแบบมาช่วยควบคุมอีกทีนึง
ควบคุม ใช่อ่ะสมมติพี่เวลอยากไปขวาพี่เวลลองเลย
อ่า
เข้ามาควบคุมเองได้ทันทีเลยครับ
เดี๋ยวถ้าระบบนี้เราจะปิดเนี่ยจะหลุดนี่ก็คือเราต้อง
มีสองวิธีครับ
ขับ
ก็คือ
อย่าเบรก
แตะเบรกใช่ หรือว่ากด cancel เอ่อตัว
อ่า
adaptive cruise control ที่พวงมาลัย
ก็คือกดไอ้ตัวก้าน cruise control ไป
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคตอนนี้ตอนนี้รถยังไม่โล่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูดีว่าจังหวะแซงเราจะเหยียบแล้วก็แซงขึ้นไปเนี่ยมันจะช่วยเราทำงานต่อแบบว่า smooth ไหมรับไม้ต่อจากเราได้ไหมอ่ะปึ๊บ นี่นี่ต่อแล้วฮะนี่แซงขึ้นมาฟ้าบ มันก็จะฝืนๆนิดนึง โอเค โอเคอันนี้คือ มันรับช่วงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มัน balance เลนให้แล้ว อ่าพี่เพิ่ม โอเคไปเลนกลางดีกว่า โอ้เสียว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 ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว แล้วอย่างโค้งเนี่ยโค้งแค่ไหนที่มันรับได้อ่ะ
ผมตอบเป๊ะๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เข้าไปด้วย
อ่า เออใช่เพราะมีผลกับความเร็วด้วยอย่างเงี้ยอย่างโค้งข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะช่วยประคองประคองอ่านี่ปล่อยมือก่อนนะ อ่าอ่าอ่า ถ้ามันขึ้นว่าให้ช่วยประคองก็คือแสดงว่าแรงมอเตอร์ไม่พออย่างที่บอกอ่าอ่าเนี่ยอ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
ใช่ เราอาจจะเข้าด้วยความเร็วสูงเกินไป
อ่า
แล้วก็เป็นด้วยรุ่นเนี้ยพวงมาลัยมอเตอร์แรงไม่พอแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
altis เนี่ยผมเคยเอามาเข้าโค้งเนี้ยผ่าน
อ่า
ความเร็วประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยผ่านครับ
เนี่ยนี่ต้องนี่ต้องเบานะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เข้าโค้งเร็วเกินไป อย่างนี้งบประมาณในการติดตั้งเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งคันครับ
ค่าใช้จ่ายตัวนี้เบ็ดเสร็จก็คือประมาณ สามหมื่น บาทนั่นเอง
ก็อยู่ที่ สามหมื่น บาทได้ไอ้ระบบนี้เข้ามา
ใช่ใช่ครับ
ช่วยนะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าไม่ชินอะไปลองนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เทคโนโลยีนี้มันดีนะมันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ได้นะครับนี่ขนาดแค่ยังไม่เต็มประสิทธิภาพยังไม่ได้แบบว่าจังหวะที่แบบรถติดแล้วมันวิ่งออกเองยังไม่ถึงขนาดนั้นก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลองaltis
ครับ
อีกคันหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับไป
อ่ะอันนี้ระบบปิดอยู่นะ ลองเปิดดู อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ปล่อย ปล่อยคันเร่ง ปล่อยเบรกครับ
อ่ะอ่ะไปอ่ะ
ปล่อยเบรก อ่ะ ไม่ต้องขับ ปล่อยครับ ปล่อยครับ
อ่ะอ่ะ
ไม่ต้องแตะครับ
อ่ะอันนี้หยุดแล้วนะหยุดแล้วนะหยุดแล้วนะ อ่า
แล้วสังเกตความนุ่มนวลของมัน
เออว่ะ
ถ้าเป็นปกติ Adaptive Cruise Control อัดไปละ จะเร่งแบบกระชากกระชากขึ้นไป
อ่าอ่าอ่า อ่า
ตัวนี้เบรกก็นุ่มนวล เร่งก็นุ่มนวลครับ
อ่า
อันนี้ผมให้มาลองเส้นรถติดนิดนึง
อ่าโอเค
ให้เห็นภาพว่ามันช่วยเราขนาดไหนถ้ารถติด
อ่าอ่าอ่าคือ
แต่ก็ต้องระวังเนี่ย อ่า อย่างเงี้ย อ่า จังหวะเงี้ยเราก็ต้อง
โหมึงก็ยาวเหลือเกินเนี่ยอ่า
เบรกเอง อ่า แล้วเราอยากรีซูมระบบแล้วก็กดลบขึ้นมาใหม่
อ่า
หรือกดบวกก็ได้ครับ
โอเค กดบวกอ่ะ
อ่า มันก็กลับไปความเร็วที่เราตั้งไว้คือ
อ่า
สี่สิบสอง มันก็ cruising ไป
ตอนนี้นะครับผมไม่ได้เหยียบเลยนะฮะนี่เท้ายกอย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้ แต่ว่ารถข้างหน้ามันกำลังจะปาดเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเหยียบ อ่ะอันนี้กลับมาคืนละ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแท็กซี่ก็จะเบียดเข้ามา เนี่ย ฮะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวปล่อยละ อันนี้คือการขับที่ถูกต้องคือต้องแบบจังหวะปาดมาบ้างอะไรบ้าง โอ้
เป็นไงบ้างครับพี่เบล
โหคันนี้นี่บอกเลยว่า full function มากนะครับโคตรสะดวกนะ ซี เอช อาร์ ว่าว้าวแล้วคันนี้แม่งว้าวกว่านะครับอยากจะบอกว่าสำหรับใครเนี่ยที่สนใจนะครับเรื่องระบบ Autopilot เนี่ยผมมองเลยว่าเป็นผู้ช่วยนะฮะ
ครับ
เราไม่ต้องไปถึงขนาดฝากกับชีวิตกับมันได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไงเรื่องของนี้อุบัติเหตุใครก็ไม่คาดฝันต่อให้เราขับเองก็ยังมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเองได้เนาะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มาช่วยนะครับอำนวยความสะดวกแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะอยากจะมาติด
ใช่ครับใช่
product นี้นะครับติดที่ไหนครับผม
ก็สามารถทักมาได้ในเพจเลยนะครับที่เพจ
ครับ
Vony Pilot นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ
อ่า
ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ครับ
โอ้และที่สำคัญนะฮะทางคุณดีนก็บอกว่าถ้ามาจากช่อง Welldone Guarantee นะฮะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ลดให้เพิ่มพิเศษจากโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะตอนนั้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากหา
ใช่
solution ทางเลือกที่ขับรถให้สบายนะครับใครดูคลิปนี้ว่ายังไงนะฮะก็อยากให้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับระบบ
ใช่
Autopilot กันหน่อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าไว้ได้เจอเรื่องราวหรือเทคโนโลยีเจ๋งๆเนี่ยจะเอาไว้เป็นลองมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ